สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์ ชั่วโมงที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขและก็จำนวนค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ครูจีมีคำคล้องจองมาฝากค่ะ เรามาท่องพร้อมๆกันนะคะ 1 2 มือตีกองตะล็อกตอกแตก 3 4 ดูให้ดี 5 6ส่องกระจก 7 8 มือถือปืนแฝดยิงปังปังปัง 9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้ยเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆท่องตามครูจีได้แล้วใช่ไหมคะต่อไปถึงเวลาทำงานค่ะให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะ ใบงานคณิตศาสตร์คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนปะติดตัวเลขที่หายไปค่ะเด็กๆดูในใบงานสิคะเขามีตัวเลขตั้งแต่1ถึง10มาให้เริ่มแรกเลยค่ะเลข1เลขอะไรหายไปคะ เลข2เด็กๆหยิบเลข2มาปะติดเลยค่ะ แล้วก็มีเลข3เลขอะไรหายไปคะ เลข4เด็กๆหยิบเลข4มาปะติดเลยค่ะ มีเลข5เลข6เอ๊ะเลขอะไรหายไปคะ ใช่ค่ะเลข7หายไปหยิบเลข7ขึ้นมาปะติดเลยค่ะ ต่อไปมีเลข8เลข9ตัวสุดท้ายที่หายไปคือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะเลข10นั่นเองหยิบเลข10เข้ามาปะติดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะขณะเด็กๆทำงานถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาให้ครูจีดูใต้โพสต์นี้บ้างนะคะครูจีรอกดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้เด็กๆอยู่ค่ะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ